ให้มันพร้อมไปกับสรรพสิ่งพร้อมไปกับธรรมชาติพร้อมไปกับทุกอย่าง
要跟万事万物跟大自然，跟所有一切
ไอ้ไหม้มันก็ทั้งไหม้เองเนี่ยมันพร้อมกันไปกับสรรพสิ่งด้วย
一起同步，不能不同步，跟万事万物同步。
ไม่ใช่พยายามจะไหม้มันก็ทั้งไหม้เองในตัวมันเองไม่ใช่นะพร้อมกันไปกับสรรพสิ่ง
是在自己内在里面，就是努力的不不要不不是那样的，你要跟外在的同步一起。
ไม่งั้นเดี๋ยวถ้ามันมีตัวเอาซ้อนพยายามจะทำให้ได้อย่างเงี้ยมันจะตึงขึ้นมาทันที
因为如果有妄想来努力的要做得到，那么当时就会紧绷。
จะตึงขึ้นมาเลยลูก ใช้ในการโปรด
你要用度化，
ไม่ใช่เพื่อเอา
不是为了要。
ตัวนิ่งตัวเฉยเนี่ยโดนโดนครอบตลอดโดนมารซ้อนตลอดครอบตลอด
那静安静呢，它总是被覆盖，
เหมือนกับช้างที่มันโดนควานช้างขี่ใสตลอดนี่นะ
就像被驾驭一样，
มันไม่สลายกันตัวคอยอยู่ในตัวมันเองมันไม่สลาย
有瓦子有所住于自身的，
มันโดนซ้อนไปด้วยกันครอบไปด้วยกัน
那么就是不断的被覆盖、被附身。
พร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปสองสิ่ง
同步的跟外生物共同联系，
เป็นการโปรด
为度化。
พยายามจะไหม้ให้มันไหม้เองกันในนี้กันในนี้นั่นแหละมันจะมีตัวเอาซ้อนเอาซ้อนเดี๋ยวมันก็จะหนักจะตึงขึ้นมา
希望你在内在一致生一的附要慢慢就有要掺杂，那样的话变成重的负担。
ใช้ในการโปรดต้องเสถียรกันนอกในไม่ใช่การเอาเหมือนกัน
所以你要度化，就是一致的
อืมไอ้ไหม้มันต้องไหม้เองมันต้องเสถียรกันไปเลย
不的要的，你会对不也不的
พร้อมกันไปเลย
要跟
มันไม่ใช่การเอาใส่ตัวเองเอาดีเอาจดใส่ตัวเอง
内外不是拿来塞给自己装给自己，不是拿布来塞给自己，
เอาไม่ใส่ตัวเองไม่ใช่ ไม่จะไม่ใช่ไม่
不是布的布。
สิ่งนี้ไม่เอาสิ่งนี้เอง
这个不要
ไม่ไม่เอาไม่เองลูก
不不要不。
สิ่งนี้ที่ไม่ใช่การเอาในสิ่งนี้เอง
这个不是要这个东西。
เพราะมันไปมันจะได้โปรดได้
重复的这样子能度化，
เออทำไมทำไมอย่างนั้นต้องไปฝึกโปรดอีก
要把你又来练习度化。
เออ เพราะมันไปเลยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุ
现在给它做风火水土空气，
สังสารวัฏภูมิซ้อนอยู่ในอากาศธาตุ
整个轮回世间，各维次空间掺杂在所有轮回
มันไม่ใช่การที่จะมาสรุปเอาใส่ตัวเอง
空气的重复。
ไม่ก็ต้องไม่เองสรุปจบช่วยสังสารวัฏ
不是总结，这里重复不是来装给自己的，
มันไม่สามารถจะเอาได้ไง
你是来帮助整个轮回世间的。
มันเป็นเนื้อหาที่สรุปจบช่วยสังสารวัฏอย่างเดียว
你的话不要不要，它是唯有就是帮助整个轮回世间结束整个轮回的，是帮助结束，不是要结束。
จบช่วยไม่ใช่จบเอา ดับล้างช่วยไม่ใช่ดับเอา
是心灭帮助，不是要心灭。
เอาแล้วเดี๋ยวมันจะตึงมันจะตังขึ้นในจิตในใจในตัวเอง
不要的话，你的心啊，你的意识啊，你的意识会沉重和紧绷，
แต่นั้นก็ต้องล้างไปอีก ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองมันเต็มที่เลย
所以要再清洗，要很彻底的对不要不要，就再清洗。
เรื่อยล้างไปอีก ไม่แม้กระทั่งไม่เอง
就连不也不
ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง
就连不要也不要。
อย่าเข้ามานิ่งในตัวเอง
不要进来定在内在，
ออกเองไม่ไม่เอาไม่เอง
多出来，也不不要不本身。
ล้างตัวเขาอยู่ให้ได้ล้างตัวเขาอยู่ตัวเอง
要能够清洁的有所住于自身的。